สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ รายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาแล้วค่ะไอศครีมไข่เค็มนะคะไฮไลท์นั่นเองนะคะ อย่าให้พูดค่ะว่ามันรันจวนแค่ไหนขอเอาเข้าปากเลยดีกว่า หนูนิ่งๆจะพาไปพบกับอะไรบ้างนะคะ ติดตามได้เสาร์นี้ 8 โมงเช้าค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด รีสอร์ทใหม่ ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่ง ๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวนะคะ รายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณนั่นเองค่ะ และมีแอมยังคงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าสถานที่ที่มีอยู่ณที่นี่นะคะ เป็นรีสอร์ทที่เขาเน้นการอนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ ด้วยการที่ยก นาข้าวค่ะ ทั้งแปลงเลย มาไว้หน้าห้องพักของคุณ ให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลายไปกับบรรยากาศธรรมชาติ เปิดประตูออกมาปุ๊บ โอ้โห my god มันแปลงนาข้าวนี่มัน Amazing มาก คุณขา มันอยู่ใจกลางเมืองในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่ที่มีแอมกับหนูนิ่ง ๆ มาพักนะคะ ที่นี่คือ Rice Farm Villa นั่นเองค่ะ
ที่นี่ชื่อไรฟาร์มวิลล่าครับ ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี แวดล้อมด้วย ที่ท่องเที่ยวภายในเมือง แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งหมดนะครับ แนวคิดในการออกแบบคิดที่ต่างออกไป แต่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ และความเป็นไทยชัดเจน
ว้าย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  ไปไป ไปเดินนิดเดียว บรรยากาศตอนนี้นะคะข้างหน้าของมีเนี่ย เอ้ยมันคือนาข้าวเอามาวางตรงนี้อะเราไม่เคยนั่งชิลข้างแปลงนาข้าวมาก่อน พร้อมกับมีนกตัวเล็กๆนะคะ คอยบินโฉบไปเฉบมา โอ้ยแต่ละทุกอย่างมัน perfect มันสวยไปหมดเลยอะ jogging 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 ก่อน อย่าวิ่งผ่านน้ำกลัวมาก กรี๊ดแตก
แล้วจริงๆแล้วนางก็ฉลาดนะ นางก็เสร็จแล้วเนี่ยนางก็อยากเข้าห้องเลย เพราะนางจะรู้ว่าประตูห้องนางอยู่ไหน ถ้าเข้าไปเราก็จะเจอเย็นๆกันอยากเข้าห้องมากใช่ไหมเก็บขี้ตัวเองก่อนไหม แล้วนี่นะคะคือตัวอย่างที่ดี ไม่ได้รังเกียจแต่วันนี้รู้สึกกลิ่นฉุนเป็นพิเศษ เก็บขี้ลูกนะคะ อุ้ยตายแล้วอุ่นมาก เราต้องควักให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะติดหญ้าเขา
โอ้โหกิน เอาไปทิ้งค่ะ พาวิ่งดีนะ กลับมาสุขภาพลิ้นอมชมพูเลยอุ้ยตายว่านิดเดียวงอน เห็นมีอังกับหนูนิ่งๆมาเที่ยวกันไกลแบบนี้นะคะ หลายๆคนคงคิดว่าเฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยเราจะได้มีโอกาสไปเที่ยวกับลูกๆของเราไกลๆแบบนี้บ้างไหมนะ หลายๆคนทำได้ง่ายมาก เพราะว่ามีอีกหนึ่งช่องทางลัดในการพาลูกๆสีขาวของเราไปเที่ยวด้วย นั่นก็คือช่องทางการบิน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 นั่นเอง แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ มีพาทุกคนไปฟังข้อมูลดีๆในช่วงคัมภีร์สี่ขาค่ะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา การขนส่งสัตว์เลี้ยงด้วยเครื่องบิน คำชี้แจงสำหรับการขนสัตว์เลี้ยงในทุกประเภท คือต้องโหลดใต้ห้องเครื่องเพียงอย่างเดียว ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องไปในห้องโดยสารเด็ดขาด ซึ่งกฎเหล็กในการขนส่งสัตว์เลี้ยงภายในประเทศโดยทั่วไปคือ สัตว์เลี้ยงต้องมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยหรือบาดเจ็บ ไม่มีอันตราย สะอาด ไม่มีกลิ่น ไม่อยู่ในภาวะตั้งครรภ์และจะดีมากๆ หากเจ้าของพาสัตว์เลี้ยงไปรับการตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์ และฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าก่อนนำขึ้นเครื่อง นอกจากนั้นสิ่งสำคัญก่อนนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่อง ควรงดให้อาหารสัตว์เลี้ยงก่อนการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการอาเจียน ส่วนขนาดของกรงที่จะนำมาบรรจุสัตว์เลี้ยง จะต้องมีขนาดตามกฎระเบียบของสมาคมการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ ว่าด้วยระเบียบการขนส่งสัตว์มีชีวิต หากไม่เป็นไปตามนี้ ทางสายการบินมีสิทธิปฏิเสธไม่รับสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องค่ะ พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์ 8 นาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์ 8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด อีกหนึ่งที่พักของคนรักสุนัข ตรีชวารีสอร์ท
สำหรับในช่วงที่2นี้มีแอมและหนูนิ่งๆกำลังเดินทางไปพบกับแหล่งทำไข่เค็มไชยา ซึ่งถือได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และสถานที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไป ที่นั่นก็คือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ไข่เค็มอสมชัยยา กับคุณป้าประสงค์ค่ะ คุณป้าคะคำถามเด็ดดวงมากค่ะ ที่คนอยากรู้ว่าอ้าวไข่เค็มมีทั่วประเทศไทยทำไมเราถึงต้องรับประทานไข่เค็มไชยาความต่างและเอกลักษณ์ของเขาคืออะไรคะ
ก็ไข่เค็มไชยาจะ ฟองใหญ่ ไข่แดง
ไข่แดงลูกใหญ่ด้วย
มันอร่อย
มันอร่อยด้วย
เป็ดของเราจะเลี้ยงตามธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่กินอาหารเม็ดอย่างเดียว กินข้าวเปลือกด้วย
กินข้าวเปลือกด้วย
และหัวกุ้งสดถึงทำให้ไข่แดงและมีความมันมาก
ไข่เค็มไชยา มีหลายยี่ห้อเหลือเกิน เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะซื้อไข่เค็มไชยาของยี่ห้ออะไรถึงจะเฮ้ยเด็ดดวงสุด
ค่ะ <laughs> ก็ต้องดูที่กล่องถ้าที่กล่องมีเครื่องหมาย GI เนี่ยคือใช้ไชยาแท้
ค่ะอ๋อ ซึ่งมีจัดจำหน่ายที่ตรงไหนบ้างคะคุณป้า
ไม่ว่าจังหวัดไหนติดต่อมาเราก็จะยินดีส่งให้ทั่วประเทศนะคะ
เดี๋ยวแอมจะขออนุญาตเข้าไปทำลองทำเองดูได้ไหมคะอาจจะให้คุณป้าแนะนำรบกวนบอกขั้นตอนการทำนิดนึงค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ได้ค่ะ ค่ะเราก็ใช้ตามสูตรดั้งเดิมใช้เกลือ1ส่วน
ค่ะ
ดินจอมปลวก3ส่วนแล้วก็น้ำสะอาดคลุกดินให้เข้ากันแล้วก็จุ่มแล้วก็ วางบนขี้เถ้าแกลบเริ่มจากวันแรกก็นับไป7วันก็ทอดไข่ดาวได้ แต่ถ้าจะทานเป็นไข่หวานก็4วันแล้วก็เอาต้มเป็นไข่หวานอร่อยมาก
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็นับต่อไปอีก15วันจะเป็นไข่เค็มต้ม
โอ้โห
ถ้าหลังจากนั้นถ้าเราคิดว่า พอใจแล้วรสชาติพอใจแล้วล้างได้เลยเข้าตู้เย็นไว้
ถ้าหมักเป็นปีนี่เค็มมากไหมคะ
ไม่กินได้แล้ว
และข้างหน้าที่เห็นนะคะคืออุปกรณ์ค่ะในการทำไข่เค็มนั่นเองนี้นะคะแบ่งมาจากส่วนที่จริงๆคุณพี่เขาจะทำกันอยู่ในโซนที่สะอาดแล้วก็มิดชิดนะคะอันนี้คือมีขอแบ่งมาเพื่อที่จะขออนุญาตให้หนูนิ่งๆนะคะได้ทำด้วย นิ่งๆหนูจะเยอะไปถ้าหนูจะเอามือขึ้นมาด้วยทีนี้เรามาเริ่มทำค่ะ นี่คือไข่เค็มของมีที่ยังไม่สุกค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะเราจะนำลงไปคลุกในดินที่เราผสมไว้แล้วคลุกให้ชุ่มฉ่ำนิ่งๆลองดูกับมีด้วยเห็นไหมแล้วเราก็นำมาวางบนขี้เถ้าอย่างนี้ค่ะ อันนี้นะคะมีทำให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณ 5-6 ฟองค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะ ในกล่องอะค่ะบรรจุได้กี่ฟองคะมีจะอัดให้แน่นเลยค่ะเพราะว่ากล่องนั้นจะได้ฟรีกลับบ้าน <laughs> นิ่งๆอ่ะ ยังไงเราเข้าไปยันข้างในเสื้อเลย เอาไม่ออกด้วย ตอนมาสวยมาก โซ อย่าใช้คำว่าโซม เละเบาๆน่ารักกุบกิบแบบรู้ว่าไปทำอะไรมา ดูตัวเองก็ใช่ย่อย ฟันเฟินดำหมดแล้วนะ กดปากสั่นเลย ไม่เป็นไร <laughs> จะทำไข่เป็ดเลอะๆขนาดนี้เด็กๆคิดดูใหม่ ว่าจะทำดีไหม ทำที่บ้านนะแบบพร้อมอาบน้ำอ่ะ จะทำแบบนอกสถานที่เหมือนมี เสร็จแล้ว นอกจากเราจะทำไข่เค็มชายาแล้วนะคะเรายังบ่มตัวเองกันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นมีดูจากสภาพนิ่งๆดูตัวเองซิไหนมาหันมาคุณป้าก็ทำไม่เห็นจะเลอะเทอะเหมือนเราเลยอะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีจะมี ของหวาน ของหวานที่เขาใช้วัตถุดิบนะคะทำจากไข่เค็ม ตกใจใช่ไหมเฮ้ยมันเอาไปทำของหวานได้ด้วยเหรอช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวมาชมกัน
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
สัปดาห์นี้ค่ะมีแอมอยากให้น้องหมาขี้แพ้ จงฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้เนื้อสัตว์ ปัญหาระบบการย่อยอาหารหรือเรื่องท้องผูกเดลิซิโอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับลูกๆสี่ขาที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้
ก็ปัจจุบันนะคะต้องเห็นว่าอัตราการแพ้ของน้องสุนัขเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็น้องที่แพ้เนี่ยก็จะมักจะแพ้เนื้อสัตว์เป็นสัดส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเหล่านี้ก็จะถูกจำกัดด้วยอาหารมื้อหลักเป็นต้น ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็จะอดรนทนไม่ได้นะคะ ที่จะเห็นน้องเนี่ยทานแค่นั้น Delicious เนี่ยเป็นทางเลือกใหม่ค่ะที่ทำให้น้องเนี่ยมีขนมขบเคี้ยวที่ไม่ใช่เนื้อไก่ที่มักจะเกิดการแพ้นะคะ เพราะว่าเราผลิตจากเนื้อปลาแซลมอน 100% เพราะฉะนั้นเมื่อน้องได้ทาน Delicio นะคะ เช่นรสนมหรือว่ารสผักเนี่ยก็ทำให้น้องที่มีอาการแพ้เนื้อสัตว์หรือว่ามีอาการไม่สามารถทาน พวกข้าวหรือว่าสิ่งต่างๆได้เนี่ยมีขนมขบเคี้ยวระหว่างวัน ซึ่งน้องหมาก็จะมีความสุขแล้วเจ้าของก็จะ happy ด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่แล้วก็อยากจะทราบช่องทางที่จะจำหน่ายนะคะ หลักๆก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ที่คลินิกที่ Pet Shop นะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มมีการจำหน่ายทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะค้นหาที่เหล่านี้ได้ทาง Facebook นะคะ เข้าไปใช้คำว่า Delicio นะคะ ก็จะพบว่าที่ไหนเนี่ยมีจัดจำหน่าย Delicio บ้างค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาของว่างหรือขนมอบเพื่อน้องหมา จำชื่อนี้ไว้ค่ะ แล้วไปช็อปให้ลูกๆกันเลยกับ Delicio Delicio Delicio
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกาเห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด
และสำหรับตอนนี้ค่ะมีแอมได้พาหนูนิ่งๆมาอยู่กันที่ร้านไอศกรีมลุงดำที่ร้านแห่งนี้นะคะเขามีความคิดนอกกรอบนะคะมีไอเดียเก๋ๆว่าเอาไข่เค็มเนี่ยแต่ที่เป็นไข่แดงของเขาเนี่ยค่ะมาทำไอศครีม แนวคิดของการใช้ไข่แดงของไข่เค็มนี่แหละมาทำไอศครีมค่ะพี่ยศค่ะไอเดียนี้มาจากไหนคะ
ครับ แนวความคิดนะครับอยากจะต่อยอดของไข่เค็มจะเอาไข่เค็มนะครับเอามาทำเป็นไอศครีมหนึ่งเดียวในไทยนะครับแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็มันหอมมัน
นอกจากจะเป็นหนึ่งเดียวในสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะยังเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วย
ครับ ใช่ครับ
อนาคตค่ะมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นจะเอาเงาะมาทำเจ้าหอยนางรมหรือจะเอาอะไรมาทำไหมคะ
ครับ ก็ยังมีวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อเนี่ยของอำเภอกาญจนดิษฐ์ก็คือหอยนางรม นะครับตัวนี้นะผมก็ได้ทำแล้วออกสู่ ท้องตลาด
ค่ะ
ไม่เกินสัปดาห์หน้าครับจะได้ทานไอศครีม้
โอ
นางรมครับ
ต้องมาชิมค่ะแต่แนะนำนิดนึงค่ะว่าร้านนะคะตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตรงถนนอำเภอนะครับหรือว่าบางคนเขาอาจจะเรียกว่าสี่แยกโรงเรียนเมืองสุราษฎร์เราเรียกฝามานะครับจะเจอร้านเนี่ยฝามือห้องที่2
มาแล้วค่ะไอศครีมไข่เค็มนะคะไฮไลท์นั่นเองนะคะนอกจากเราจะได้รับประทานไอศครีมไข่เค็มแบบนี้แล้วนะคะที่นี่ค่ะความเลิศของเขานะคะยังมีท็อปปิ้งบุฟเฟ่ค่ะเอาโอ้โห นิ่งเก่งจากคนอื่นเขา นิ่ง อร่อยเลยค่ะ จะอธิบายยังไงดีอะไข่เค็มอันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนไข่เค็มแบบด้านๆทั่วไปค่ะ มันมีความหอมความมันของแบบไข่แดงอะและรสชาตินะคะมันเลิศมากค่ะบ่งบอกได้เลยค่ะว่าถ้าคนที่ไม่ทราบว่านี่คือไอศครีมอะไรนะคะแล้วมารับประทานเนี่ยจะรู้ทันทีเลยค่ะว่ามาทำมาจาก ไข่เค็มนะคะ ไอศครีมโบราณลุงดำแห่งนี้นะคะ ไม่ได้มีดีแค่ไอศครีมหอยเค็มเท่านั้นนะคะเขายังมีไอศครีมอีกหลากหลายรสชาติมากนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบไอศครีมแปลกๆนะคะ หรือไอศครีมผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ นิ่งนิ่งแกล้งมีอีกแล้วอ่ะ นิ่งนิ่งมีมือละอยู่ แก้วหูทะลุแล้วไหมเนี่ย หลังจากถ่ายรายการเสร็จนะคะ ขอไปเช็คแก้วหูก่อนค่ะทะลุหรือยัง หนูอยากกินใช่ไหม เดี๋ยวมีขอไปศึกษาก่อนค่ะว่าไข่เค็มน้องหมากินได้หรือเปล่า เข้าใจไหม แต่กินไม่ได้หรอก มันคือการบ่ม <laughs> เสร็จนี้ นิ่งๆเก่งจากคนอื่นเขา นิ่งๆ เด็กที่โวยวายอ่ะ ไอศครีมไข่เค็มนะคะ ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ถ้าใครนะคะได้แวะเวียนมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า คนที่ดูอยู่แล้วอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ยังไม่ทราบ บอกเลยค่ะว่าคุณต้องมารับประทานค่ะที่นี่เลย ไอศครีมโบราณลุงดำ จะเข้าหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนรถอยู่ไหนเอาขึ้นรถด่วนไปสตาร์ทรถเลยค่ะเอาให้นางขึ้นรถพอจบจบสวัสดีกลับบ้านกลับบ้าน ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ Dog Cook Dog Serve and Dog Eat และห้องพักสำหรับพี่ๆทีมงาน ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์สะอาด ทันสมัย สไตล์บูติกพารากอนโฮมเทลค่ะ และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ
ฟาด ก่อนหมันต้องทำไง ออนมี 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 ออนมีค่ะออนมี <laughs> คอย คอยอ้อนไว้อ้อนไว้คอย คอย เก่งมาก เอาอีกเปล่า มีอีกนะ คอย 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 ไม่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 ห้ามสติหลุดคอยคอย เก่งมาก อ้อนไว้อ้อนไว้ เก่งมาก มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง นิ่ง จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็กแต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะเพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะเจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมาคุณ รับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะโทรมาที่นี่